สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณนะคะ ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้จะมาเปิดดวงชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ คนที่เกิด ราศีมังกรคือคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะจับไพ่ให้ 12 ใบนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าดวงทั่วไปของเดือนสิงหาคมนะคะ ของชาวราศี มังกรจะเป็นยังไงนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ บอกอีกทีนะ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดเดือนมกราคม นะคะ1ถึง31 มกราคมนะคะ โอเค แม่หมอจะตั้งสตินะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยให้ชาวราศีมังกรนะคะ ให้มีแนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนสิงหาคมนะคะ ดูสิว่าดวงทั่วไป จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ครบแล้ว 12 ใบ มาดูกันค่ะ 12 ใบจะได้ไพ่อะไรบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรคุณนะคะ ดวงทั่วไป เดือนสิงหาคมนะคะ ว้าว ไพ่ใบแรกมานี่ก็นางกวักเลยนะคะ ชาวราศีมังกร ว้าวว้าวว้าว ต่อด้วยไพ่หมุนเงิน ว้าว อะไรจะดีปานนี้ โอ้โห แม่หมอว้าวหลายอย่างเลย โอ้ยชาวราศีมังกรคะ คุณชาวราศีมังกรคะ แม่หมอก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ <laughs> โอเค โอ้ อ่ะ ใบสุดท้ายแล้วนะคะ แม่หมอท้องร้อง <laughs> ยังไง โอเค ทีนี้เราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ ของชาวราศี มังกรนะคะ ชาวราศีมังกรบอกอีกทีนะคะ คือคนที่เกิดเดือนมกราคมวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 นะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ มาดูกันสิคะว่าเดือนสิงหาคมนี้ดวงทั่วไปจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่ใบแรกเลยเนี่ย เรามาอ่านกันเลยนะ ไพ่ใบแรกเลยเนี่ย โอ้โห เขาบอกว่าไพ่นางกวักเลยนะคะ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภ <laughs> กวักเงินกวักทองกวักโชคลาภนะคะ ว้าว มันดีมาก แม้แต่ความรักก็กวักนะคะ โหย วาสนาเดือนสิงหาคมของชาวราศีมังกรดีเวอร์นะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกัน กวักเงิน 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 <laughs> ช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้ มีการจับเงินก้อนใหญ่หรือใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับการซื้อบ้านสร้างบ้านสร้างหลักสร้างฐานของคุณนะคะ แต่คุณก็มีความกังวลน่ะ มีความกังวลไม่แน่ใจว่าคุณกังวลหรือยังห่วงติดอะไรอยู่นะคะ เพราะว่าดูแล้วมันก็มีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องจัดการเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้มีการนะอาจจะเป็นไปได้ว่าแบบเอ้ยกังวลห่วงเรื่องเงินนะว่าเงินเนี่ยที่หมุนเนี่ยมันจะพอไหมจะพอสร้างบ้านหรือซื้อบ้านไหมนะคะ แต่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะ อยู่เฉยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวโชคมันจะเข้ามาหาคุณแล้วคุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ เอามาใช้จ่ายในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านของคุณได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ อีกในแล้วก็แต่ว่ามันก็มีอีกในหนึ่งโชคมาแต่ก็หมดไปเหมือนมันยังเก็บเงินไม่ได้อะเพราะอะไรเพราะคุณก็ยังมีการสร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวคือแบบจะซ่อมบ้านจะซื้อบ้านประมาณนี้นะคะในช่วงนี้นะ มันก็เลยขึ้นมาเป็นไพ่บ่วงนะคะ คือยังเก็บไม่ได้อะเงินช่วงนี้ เพราะมันหมดไปกับบ้านของคุณ คุณต้องคอยหมุนเงินอยู่ตลอดเวลา แต่ก็มีโชคทางการเงินนะ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาหาคุณนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ มันมี เขาเรียกอะไรปัญหาจุกจิกหลายทาง อาจจะด้วยว่ามีหนี้มีสินด้วยนะคะ มีภาระเยอะว่างั้นเถอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาระเรื่องการเงินนะคะ อันนี้ก็ระวังค่าใช้จ่ายนิดหนึ่ง วางแผนดีๆ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าไพ่นางกวักมันมีโชคมาให้คุณอยู่อะ คุณยังมีโชคอยู่อะ ถึงแม้ มันจะเหนื่อย มันจะเขาเรียกอะไร อุปสรรคมันเยอะ หรือค่าใช้จ่ายรอบด้านอะ คุณก็ยังจะผ่านมันไปได้นะคะ ทีนี้การงานคุณ การงานคุณนะคะ ยังไงดีการงาน ยังอยู่ในช่วง สร้างเนื้อสร้างตัว คุณก็มีโชคทางการงานนะ ยิ่งการค้าขายเนี่ย มันจะทำเงินให้คุณ มันจะทำเงินมาให้คุณ หรือแม้แต่คนที่ ใช้ความสามารถ การที่คุณเรียนอะไรมาคุณทำสิ่งนั้นมันก็จะขึ้นระดับขั้นตำแหน่งของคุณไปนะแต่เงินเดือนหรือตำแหน่งเนี่ยอาจจะยังไม่ขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะรอไปก่อน ให้รอไปก่อนนะคะหลังเดือน อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเนี่ยหลังเดือนกันยานะสิงหานี้รอไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ทำงาน ที่รอตำแหน่งหรือรอเงินเดือนขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาดู ครอบครัวความรักนะคะ ครอบครัวความรัก <laughs> ครอบครัวความรักเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะมีการเดินทางอะอยากจะเดินทาง อยากจะเปลี่ยนแปลง แต่มันก็ยังทำไม่ได้อะค่ะ มันยังมีความกังวลมันยังมีอุปสรรคอยู่ถ้าคุณอยากจะเดินทางท่องเที่ยวหรืออยากจะเดินทางหรือแม้แต่จะย้ายบ้านนะคะมันยังมีอุปสรรคอยู่อะ ยังย้ายไม่ได้ยังทำไม่ได้ในช่วงนี้มันมีอุปสรรครอบด้านอะ จุกจิกหลายอย่างที่คุณ จะต้องฝ่าฟันออกไปนะคะหรือแม้แต่ครอบครัว ใครนะคะที่กำลังอยากจะเริ่มต้นสิ่งธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอุปสรรคเข้ามานะ อุปสรรคนั้นนะมันจะทำให้การเริ่มต้นงานของคุณเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอยากจะเริ่มทำงานที่บ้านด้วยนะกับครอบครัว จะได้เหมือนแบบ ไม่ต้องออกไปไหนอยากทำงานอยู่บ้านด้วยอะ ในบางคู่หรือในบางคนนะคะที่มองถึงธุรกิจครอบครัวหรืออยากจะทำงานที่บ้านนะคะมันจะสำเร็จช้า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่อยๆคุยกับคู่คุณด้วยอาจจะมีปัญหาเรื่องคู่ด้วยนะเหมือนปัญหารอบด้านอะมันเลยทำให้รู้สึกกังวลใจ ต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยกันด้วยนะคะสำหรับในบางคู่คู่ครองนะคะ ต้องใช้ความเป็นกลางในการคุยกันนะสำหรับในบางคู่นะคะ แต่ก็มีความสุขดีอะมีความสุขดี <laughs> มีความสุขดีแค่ว่าในครอบครัวคุณนะมันมีภาระเยอะต้องคอยดูแล ครอบครัวตัวเองบุตรบริวารหรือแม้แต่ ญาติพี่น้องด้วยซ้ำอะนะคะในบ้านคุณมันมีค่าใช้จ่ายหรือภาระมันเยอะแต่คุณก็ยังมีความสุขยังไปกันได้อยู่นะคะไม่มีปัญหาอะไรความสุขมันเกิดแล้วจะมีโชคแล้วด้วยนะคะในบางคู่นะคะ ส่วนคนที่โสด คนที่โสดเนี่ย รู้สึกว่า ไม่ได้นึกถึงความรักสักเท่าไหร่ นึกถึงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธุรกิจของตัวเองนะคะ เรื่องการเดินทาง เรื่องธุรกิจ เรื่องโชคลาภเงินทองอะไรพวกนั้นนะคะ ไม่ได้นึกถึงความรักนะคะ ช่วงนี้ของคนโสดของชาวราศีมังกรนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ไพ่สรุปเนี่ยคือไพ่เมขลากลัมสูตรนะคะ ก็จะบอกอีกว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ย มันจะยาก มันจะจุกจิก มันจะมีปัญหา ขอให้คุณมั่นใจนะคะ ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ สิ่งที่คุณอยากเริ่มต้นทำ ถึงแม้มันจะอุปสรรคเยอะ แต่คุณก็จะทำมันไปได้นะคะ การสร้างบ้านซ่อมบ้านหรือแม้แต่การซื้อบ้าน ภาระคุณมันเยอะ แต่คุณก็จะผ่านไปได้เหมือนกัน ปัญหาเยอะคุณก็จะผ่านไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ